วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูวุ้นเข็มฉีดยา เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำผงวุ้นมาป้าใช้ผงวุ้นตัวนี้นะ ตวงผงวุ้นเศษ3/4ช้อนชาใส่ลงไปในหม้อบางคนงงว่าเอ๊ะป้าช้อนตวงหนูไม่เห็นมีเลยเศษ3/4ช้อนชา แนะนำว่าให้ใช้ช้อนตวงขนาดเศษ1/4ช้อนชาตวงผงวุ้นมาทั้งหมด3ครั้งนะคะ เติมน้ำลงไป200 ml อันนี้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้อง แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำ10 นาที หลังแช่นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนคนคนจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด เมื่อเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้ว ใส่น้ำตาลทราย 18 กรัมหรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง สุดท้ายใส่น้ำผลไม้เข้มข้นยี่ห้อใดรสใดก็ได้ที่ชอบ 1 ช้อนโต๊ะลงไป ป้าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใครอยากได้วุ้นที่หวานขึ้นสามารถเพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายได้นะ คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ยกลงจากเตา คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งน้ำวุ้นอุ่น ขออนุญาตถ่ายใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบนะคะ จะได้ดูดน้ำวุ้นขึ้นมาง่ายๆหน่อย ตัวไซลิงที่ป้าใช้ใส่น้ำวุ้นวันนี้จะเป็นขนาด 10 ml นะ พิกัดอยู่ในช่องคอมเมนต์ ใช้ของใหม่ใส่กิ้งนะคะ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะ ที่ตัวไซลิงตัวเลขสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 11 ml นะคะ จุ่มไซลิงลงไปในน้ำวุ้น แล้วดูดน้ำวุ้นขึ้นมาจนกระทั่งเต็มหลอดเลยค่ะ ดึงตัวก้านให้สุดเลยนะ ถ้ามีฟองอากาศก็หงายไซลิงขึ้น เคาะเคาะไล่ฟองอากาศแล้วก็ดันก้านไซลิงขึ้นไป ใครทำเล่นๆหรือไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของฟองอากาศมากก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าสีของเยลลี่มันซีดเกินไปสามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มได้ อย่างอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ป้าว่าสีเขาซีดไปนิดนึงดังนั้นป้าจะหยดสีผสมอาหารสีแดงสดลงไป ที่ป้าใช้เป็นสีแบบน้ำของวินเนอร์นะคะ เมื่อหยดสีลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้าสียังซีดไปก็สามารถเติมสีผสมอาหารเพิ่มได้นะ ในเรื่องของสีเนี่ยสามารถปรับเองได้ตามชอบ 1 สูตรจะทำวุ้นได้ 15-16 หลอด เมื่อทำเสร็จแล้วให้นำวุ้นที่ได้แช่เย็นไว้นะคะ เพื่อความอร่อย เอ๊ะป้าทำไมหนูลองทำดูแล้ว 1 สูตรได้วุ้นน้อยกว่า 15 หลอดล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้มน้ำวุ้นนานเกินไปจนกระทั่งน้ำวุ้นระเหยไปเยอะนะคะ ปริมาณน้ำวุ้นที่เหลือมันก็เลยน้อย จำนวนหลอดที่ทำได้ก็เลยน้อยลง ถ้าใครอยากได้วุ้นหลายๆสีในหลอดเดียวกัน ให้ดูดวุ้นสีแรกไปก่อน แล้วรอจนกระทั่งวุ้นสีแรกเสร็จตัว แล้วค่อยดูดวุ้นสีถัดไปขึ้นมา เมื่อวุ้นสีที่2เซตตัวก็นำไปดูดวุ้นสีที่3 ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มหลอด ถ้ารอให้เซตตัวค่อยดูดวุ้นสีถัดไป เขาก็จะแยกชั้นอย่างสวยงามเหมือนฝั่งขวา แต่ถ้าวุ้นสีแรกยังไม่เซตตัวพอแล้วรีบไปดูดวุ้นสีถัดไป สีวุ้นก็จะปนกันเหมือนหลอดฝั่งซ้ายมือนะคะ วุ้นที่มีหลายๆสีในหลอดเดียวกันแบบนี้เมื่อเก็บไว้นานๆ สีวุ้นแต่ละสีที่แตกต่างกันอาจจะซึมมาเลอะกันได้นะคะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องปกติของวุ้นนะ ถ้าอยากให้สวยอยู่ก็รีบทำรีบกินหรือว่าเก็บไว้ข้ามคืนหนึ่งคืนอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ ตอนเก็บอย่าลืมแช่เย็นเนอะ ต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรจะอยู่ที่ 67 บาท 18 สตางค์ 1 สูตรทำได้ 15-16 อัน ถ้าทำได้ 15 อัน ต้นทุนวัตถุดิบต่ออันจะอยู่ที่ 4 บาท 48 สตางค์ ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุง ค่าน้ำแข็งที่ใช้โปะ จะขายกี่บาทดี 10 บาทได้ไหม 12 บาทได้ไหม ป้าว่าก็น่าจะได้นะคะ แนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองอีกที บวกทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ